ตัวติดยิ่งกว่าแฝด ก็อต ริชชี่ทำน้ำตาหกอีกละ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นของวงการบันเทิงที่กลายเป็นคู่จริงไปแล้วสำหรับก็อต อิทธิพัทธ์กับริชชี่อรเนตรและหลังจากที่เปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการก็หวานหนักมากคลั่งรักสุดเรียกว่าตัวติดหนึบกันเลย มีริชชี่ที่ไหนก็มีก็อตที่นั่นแถมรักครั้งนี้ก็ยังจริงจังสุด พ่อแม่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายร่วมรับรู้และเอ็นดูความรักดีๆนี้ ล่าสุดหนุ่มก็อตก็ทำเอากองเชียร์กรี๊ดลั่น ฟินสลบอีกยก หลังแบ่งปันโมเมนต์ดีๆกับเธอลงไอจีเป็นการพาริชชี่ไปเดินเล่นออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ พร้อมแคปชั่น Park Day ติดอีโมจิคอนชายหญิงชวนกันวิ่งด้านแฟนคลับนั้นส่งคอมเมนต์เต็มไปด้วยคำว่าฟินและน่ารักเต็มไปหมด